แฟนคลับ Official
เออ ดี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 
ครับผม
นะ
ครับเนอะ
สมกับที่ซ้อมมา ซ้อมดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ย วันนี้เหนื่อยมาก
ใช่อาจารย์ผมเพลียไปหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีก
โอ้โหพรุ่งนี้ด้วยเหรออาจารย์
ไม่ให้พักเลยเหรอซ้อมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาซ้อม โอ้ยมันก็ใกล้จะแข่งแล้วไหมล่ะก็แบบซ้อมไว้เข้าใจเปล่า
ยัง
ครับครับ
มันใกล้จะแข่งแล้วเออ
ยังไงไม่ผมก็ไม่น่าได้เป็นตัวจริงอยู่แล้ว
โอ้ไม่ตัวจริงอะไรก็ซ้อมซ้อมเขาจะขอว่าซ้อมไหมนักเรียนหึ
เออ โดนดุ
เออเออ
ช่างมัน
ซะแล้ว
โอเค ซ้อมก็ซ้อมครับ
นั่งยิ้มเที่ยวอยู่ เอออ่ะแล้วเดี๋ยว จะกลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้มาซ้อมนะถ้าใครเบี้ยวนะเจอครูได้
ครับ ครับครับเข้าใจแล้วครับ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้กี่โมงอะ
พรุ่งนี้ตอนนี้เลยเลิกเรียนก็มาหาครูได้เลย
พรุ่งนี้ อ๋อโอเคเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์สินะ
อ่า
โอเคเจอกันเจอกัน
ครับครับ
แล้ว
ฮะแล้วอะไร
โอเคเจอกันครับ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ
อะ อะไรของนักเรียนเนี่ยอ่ะโอเคโอเคไปละ
โชคดีครับอาจารย์โชคดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เอาไงดีคุณสกายเรากลับบ้านของเราเลยไหมแยกย้ายกันนอน
กลับบ้านอะไรก็ได้
ยิ้มสกาย
อ่า
เอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะวันนี้วันหยุดมาทำไมเนี่ยเอ้ามาซ้อม
นะ
ใส่
เอา
ดนตรีเอ้าวันนี้ไม่ได้มาซ้อมนี่เอ้าแล้วทำไมไม่เข้าซ้อมเออใช่ไปไหนมา
ชุดนักเรียนด้วย
เอ้า
ไม่เป็นไร
เรามาทำอะไรแล้วทำไมไม่มาซ้อม
เออ เออเออ เออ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 
ส่งงาน
ใช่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 
รอ
ใช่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 ส่งงาน
อืม
นี่คิดอะไรไม่ออกอะ
เราไปนั่งทำงานมา
อ๋อ
ใช่ใช่เลยไม่ได้ไปซ้อมอาจารย์ลิฟก็รู้
อ๋องั้นโชคดีไปอาจารย์สกายกลับบ้านกัน
เออ
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ฮะอาจารย์สกายบ้าอะไรคุณสกาย
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ว่า
เอออาจารย์ว่าอะไรไม่ใช่นารูโตะ
เฮ้ย
เออเออ
ไอ้นี้หน่อยดิสอนขับรถหน่อย
เออก็ให้คุณสกายสอนไปสิ
ตอนขับรถ
เฮ้ยเนี่ยดีมสอนด้วยดิ
จบ อืม
อ่ะสอนด้วยกันหมดนี่แหละลองฝึก
เออ
อ้าวฝนตก
ขับของ มันน่าจะเป็นการฝึกที่ดี นั่นแหละ
เออโอเคเราสอนหน่อย
เออรู้แล้วก็เนี่ยอย่าให้ฝึกคันของคุณสกายด้วยดูนี่นั่นด้วย
เออ งั้น งั้นก็ไปฝึกแถวซอยบ้านดีมก็ได้มั้ง
ได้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 
ไม่ค่อยมีคนเนี่ย
อืมโอเคโอเค
อืมแล้วอ้าวคุณสกายไม่เอารถมาเหรอ
เพราะแล้วมารถมันยังไม่ได้เติมน้ำมัน
อ้าว แล้วทำยังไงเนี่ย ให้ผมมารับอีกรอบไหมหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไป
โอเคได้เลยหรือคุณสกายขึ้นมาแล้วให้ไอออมมันเดินไปเอง
ใกล้ๆโอ้ไม่เอาอ่ะไปเดินไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อ่ะโอเคอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
เอา
การขับรถเนี่ยมันไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ใช่อะไรไม่ยากเท่าไหร่หรอกนี่ดูกูเป็นตัวอย่าง
เอาขับชนเนี้ยนะ
นี่ดูแหกโค้งได้รอดูได้เลย ว่าแต่ซอยไหนวะ ซอยนี้แน่นอน
ซอยนี้
ถึงเป็นไงจำซอยบ้านตัวเองได้สักที อ่ะเดี๋ยวลองฝึกอ่ะลงก่อนลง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 เดี๋ยวรอคุณสกายมาแล้วเดี๋ยวจะให้คุณสกายฝึกขับของคุณสกายไปก่อนซึ่งมันจะเป็นออกเหมือนรถมั้งนะ
อ่ะอ่ะ อืมเออของดีไม่ใช่รถเหรอออกออกเหมือนรถอ่ะอ๋อโทษที
เอาจะให้กูชนหรือไงล่ะ มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อ่ะรอคุณสกายมา อ่ามาแล้ว
เออ
อ่ะคุณสกายรถคันใหม่ของคุณสกายอ่ะจัดเลย
รถคันใหม่
ใช่
อ่ารถรถคันใหม่ โอ้เอาเปิด
ไหนไหนไหนเอา เอาเอานี่ไง
ก็ อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว
นี่ไงคันเนี้ยเหมาะกับ
นี่เลยแต่ไม่มีน้ำมัน
สำหรับมึงเลยออม อ้าว
เดี๋ยวยกออกมาก่อน
โอ้โหอ่ะ เติม
เติม
คุณสกายก็สอนได้ตามสบายเลยนะ ว่ามันขับยังไงอันนี้ก็
ได้
ขับไม่ยากหรอกมั้งลองดู
อืมเอามาขึ้น
ลองดูก่อน
อ่ะ
โอ้โห อ่ะออมเห็นทางซ้ายไหมทางซ้าย คันเร่งเออไม่เอา
อ่ะทางซ้ายอ่ะ
อ่ะที่เหยียบทางซ้ายอันนั้นคือเบรก
อ่ะฮะ
ขวาคือคันเร่ง
ใช่
อ่ะฮะ
เข้าใจนะ
นะทีนี้ ก่อนอื่นเอามือจับพวงมาลัยก่อนเอามือจับพวงมาลัยก่อนอย่าอย่าจับเข่าตัวเอง
อ่ะอ่ะจับละอ่ะ
จับเข่าตัวเองอยู่เลยนะยังจับเข่าตัวเองอยู่เลย
เนี่ย ไม่เขามันจับไม่ได้
อ้าว
<laughs>
<laughs> เอาวะแล้วก็วางขาไว้ที่ ที่ที่ที่อะไรวะ
เออกูวางแล้ว
คันเร่งอ่าอ่าคันเร่งอ่าทีนี้ก็ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบอย่าเหยียบแรงอย่าเหยียบแรง
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่น
ค่อยๆค่อยๆเหยียบเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เหยียบเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถคุณสกายเป็นอะไรไหมนั่นน่ะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ชน
รถเป็นไรวะ
มึงไปส่งกูก่อนดิเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โถนี่มันรถมันแพงนะเว้ย
โอ้ย
โอ้โถอ่ะถอยถอยค่อยๆถอยค่อยๆค่อยๆอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่อย
ค่อยๆถอยอ่าค่อยๆอ่าค่อยๆค่อยๆอ่าช่วยช่วยดันอ่าช่วย
ๆอ่ะไปไปไป
โอ้โหอย่าเหยียบแรง
เอาเอา
ค่อยๆอ่า
ค่อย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 
เอออ่าอ่า อ่ะลองลองเหยียบคันเร่งไปข้างหน้า
ๆเฮ
เร่ง้เร่ง
ย ดีนะหลบทัน
ช้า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 
ช้าช้าสิทำไมต้องใจร้อนล่ะปะโถ
กูไม่เอาแล้วกูไม่ขับแล้วไปแล้ว
หรือว่าไม่เหมาะกับคันแบบนี้อะ
คันนี้น่าจะยากเกินไป
ลองเวฟป้าไหม
เงอเวส
คืออะไรอ่ะ
ของไอทีอ่ะ
ป้า มอไซค์
อืม ที่จะให้อ่ะ
ให้อยู่แล้วแหละทำไมจะไม่ให้มันยังนอนอยู่บ้านพี่เออพี่อะไรบ้านกูอยู่เลย
ที่เออ
ไม่ช่วงนี้เบอร์เบอร์หน่อยอาจารย์รีบเค้นหนักไปหน่อย
เล่นสนักเลยล่ะทั้งวัน
เอามาพอดีเลย
ที เออเฟรมไปไหนอะที
ฮะพี่ อืมอ๋อมันนอนอยู่ข้างบนเหรอพี่
หรอช่างมันแล้วกันเออสอนไอ้
อืม
ออม
อืม
เพื่อนพี่หน่อยดิ ขับรถอะ
สอนอะไรอะพี่ขับรถเหรอโอ้ยได้สบาย
คันเองอะ อืมมอเตอร์ไซค์ ลองดูว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะขับได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ลองเกียร์ออโต้ดู
อ๋อได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกัน ยกแม่งแล้วกันช้า อ่ะพี่ออมขึ้นเลยพี่
โอ้โห
ไปเลย
แต่ละขั้น
นั่นแหละแล้วก็ พี่พี่เห็นฝั่งฝั่งขวาปะฝั่งขวาพี่ค่อยๆบิดนะ
อ่ะ อ่ะฮะค่อยๆบิด
แล้วก็ ใช่แล้วก็เบรกอะเบรกฝั่งขวาคือเบรกหน้าส่วนฝั่งโน้นอะคือเบรกหลัง
อ่ะฮะ
ค่อยๆบิดนะพี่
อ่ะค่อยๆบิดค่อย
ค่อยๆนะค่อยๆนะพี่
กำกำไว้ด้วยก็ดีนะแต่ไม่ต้อง
เอ้ย
พี่พี่ไปแล้ว
นั่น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 รถรถรถไอทีเป็นไงบ้างเนี่ยชิบหายแล้วแม่
โอ้โห บางโคลน
เรารั้วตลอดเลยนะ
มึงด่าแน่
โอ้โห
ค่อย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 
เดี๋ยวพี่นั้น อ่ะพี่ออมเอาเท้าอ่ะลุนลุนไปข้างหลังพี่เข็นไปข้างหลังเข็นรถไปถอยไป
อ่ะเข็นค่อยๆอ่ะ
เออ
เออเฮ้ยเหมาะการเข็นนะเนี่ยไม่ต้องขับหรอกเข็นไปก็ได้พี่รถ
เออเขียนอย่างเดียวแหละเดินแหละ
เออ
เออไป
มึงอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองกลับบนรถดูกลับบนรถดู เฮ้ยหลบหลบพี่ดิม
กลับ
หลบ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 
กลับ
หันหันหัวหันหัวหันไม่
หลบหลบ หัน จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าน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 
ถอยเข้าบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
บิดบิดบิดมาบิดมาบิด
เร่งเร่งบิดบิดบิดไป
บิดบิดบิด
บิดบิดบิดขวาขวาขวานิดขวานิดนึงขวานิดนึง
บิดใหญ่บิดสุดค่อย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 
ขวานิดนึง
ขวาขวาก็โดนกูสิ
ขวา ขวานิดนึงขวานิดนึง้
เอ ยโอ้ยกูกระโดดหัวทัน
เฮ้ย โหโหโห โหพี่ดิมผมว่าไม่รอดหรอพี่
เฮ้ยลองดูอีกนิดนึง แรกๆกูก็อย่างนี้แหละ
อ่ะ
แต่ก็ไม่ก็
โหเดี๋ยวหนักกว่าพี่เยอะเลยนะเนี่ย
เออใช่มันก็ไม่ขนาดนี้นะ
โอ้โอ้เขารู้แล้วนะ
กำกำกำก่อนกำเบรกก็
เอ้ยเอ้ย
ก็ซ้ายซ้ายซ้าย
ค่อยๆไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ย
ไม่ต้องกำแน่นนะแค่แบบ
น่ากลัว
เข้า
เอามือ
อืม
เข้าสั่งขยะเต็มเต็มเลยนะ
ประคองเฉยๆเรียบร้อย
ส้มตำเมื่อวานกิน
อือหือโชคดีนะที
อืม
เรียบร้อย
อ่ะยังมีอีกช้อยหนึ่ง
ซื้อใหม่แม่งเลยทิ้งไปเลย
รถไอเฟรม
ฮะ
ซึ่งไอเฟรมหลับอยู่
น่ะอาคันคันสีเหลือง
อันเนี้ยง่ายสุดละ ง่ายสุดแล้วจริงๆ
เออลองขับดู
ไอ้รถเด็กเล่นเนี่ยนะ
ถ้า ใช่
มันเป็นเรื่องเครื่องมอเตอร์พี่ขับได้นะ
มันบิดอ่ะมันบิดแล้วก็ไปเลยอ่ะ
บิดแล้วก็ไปแต่มันจะไม่แรงเท่ารถมันของผมอะ
ใช่ ใช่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 
ลองดูลองดูพี่ออม
เฮ้ยเหมือนเด็กประถมเลยกู
ได้ไหม
เหมือนของคันผมเลย
เฮ้ยเฮ้ยรถกู
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
โห
อ๋อ
กุญแจ
เพิ่งเพิ่งซื้อใหม่ด้วย
เอออย่าชนอย่าชนอย่าชน
เฮ้ยเฉียว เฉียว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไหวปะเนี่ยพี่ออม
ไหวไหมเนี่ย
เอาเท้าลากก็ได้เอาเอาเท้าลากก็ได้
เอาเท้าลากเหรออ่าเท้าลากเออ เออ
ซ้ายหนึ่งซ้ายนิดหนึ่งพี่ซ้ายนิดหนึ่งถังขยะด้านนั้นน่ะ
ตายแล้ว
ซ้าย
ซ้าย ซ้าย
ตรงไปอีก
ซ้าย
สะ
บิดเลยพี่บิดเลยบิดเลยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไอ้เฟรมนั่นน่ะเอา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  เอา
ซ้าย
เฮ้ย
ถ้าพุ่งเข้าถังขยะอีกรอบนึงนี่ฮะ
ฮะ เอา
อารมณ์ไหนเนี่ย อย่าขับอย่าขับรถเป็นเนี่ย
เอา ทำไงอะ
อ่ะบิดขวาหน่อย
บิดบิดเออ
นั่นมัน
โอ๊ยเอา
โอ้โหอันนี้
ซ้าย
โอ้ย
ขึ้นเลย
โอ้โห โอ้ยเฟรมเห็น
โอ้เหม็นเออ ยุบเข้าห้องน้ำเลย
เอ้า
เอ้า
แล้วมันจะขับคันไหนได้วะเนี่ยจะสอนยังไงวะเนี่ย
ของดีมน่าจะได้แหละ
เมื่อกี้ลองของใครบ้างอะพี่
ฮะ
พอลองของสกายยังอะ
โอ้
ลองแล้ว
ชนในนั่นไปแล้วรอบเออเปล่าไม่มีอะไร
โห
อะไร
ล้อเบี้ยวไปแล้วอ่ะ
คัน <laughs> คันกูก็ได้มั้ง
โอ้โห
ลองดู
อ๋อออโต้ของของพี่อะนะ
ใช่ใช่แต่มันยากกว่าไออันนี้อีกนะ แต่ลองดู อาจจะ
อืม
เหมาะสำหรับมันก็ได้อ่ะลองขึ้นดู ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไป อ่ะเสียบกุญแจให้แล้วอ่ะถอยค่อยๆถอยนะ
อ่ะคอย
ไฟแดงซะด้วย
ค่อยๆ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยถ้ามีชนนี่แม่กูตีตายแน่
ป้ายแดงเลยนะ
อ่ะค่อย
ถอยเข้าเข้าลงรถอ่าถอยเข้าลงรถนะ
ๆอ่าค่อยๆค่อยๆนะ
ไอ้ให้ถอยไปไหนเนี่ย
ก็คือถอยมาอย่างนี้ดูนะถอยมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงไปนู่นเลย
หันหัวหันหัว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ได้หรือเปล่า
เฮ้ย ทำไมดู น่าจะได้นะ ดูดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ชนเลย
เฮ้ย
เอ้ยอย่าโอ
พี่ออมลองกลับหัวมาดูพี่กลับหัวมาดู
้ยไม่ใช่เบรกไม่อยู่นะทะลุลงคลอง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกลับได้
เออ เอาก็
ถอยหลังได้ด้วยเอา
เฮ้ย
เอ้ยน่าจะเหมาะกับคันแบบนี้เนี่ย
ออโต้นะ
เออ
เออน่าจะขับง่ายนะพี่สไตล์ผู้หญิง
แต่ทำไมคันเด็กมันขับไม่ได้
นะต้องเราต้องลองมีคนซ้อนนะคนซ้อน
ฮะ
เฮ้ย
อ่ะลองดู
คุณเสี่ยงคุณกล้าเสี่ยงเหรอครับ
ค่ะ
รอดไหม
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
รถกูเนี่ยรอดไหมรถกูเนี่ยรอดไหม
สองคนพระพระสามองค์พอไหมพี่
เอ้ย
เออพระสามองค์น่าจะพอนะ
เอ้ยมี่ยังยังไหวอยู่
เออ
เฮ้ย
อ่ะมา
ขับดีๆ
แต่ขับได้นะ
มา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 เอ้ยไปไหน
ขับดีๆขับดี
เฮ้ยเลย
เลยเลยเลยโทษโทษโทษ
เฮ้ยได้อยู่
ๆโอ้
ได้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 
รอดเลย
เพราะงั้นลงซะ อ่ะไหนลองไปจอดลองไปจอดลองไปจอดตรงนู้นที่เดิม
มีปัญหา
จอดไหน
มีปัญหาแค่ตอนเลี้ยวแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วตอนตอนเลี้ยวอ่ะไม่ค่อยได้
เอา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 
ไม่คล่องหรือเปล่า
ดีมเตรียมตัวเปลี่ยนล้อเบี้ยวตรงนั้นได้เลยนะ
งั้นคุณสกาย เป็นช่างไม่ใช่เหรอเคยเป็นช่างตอน
เออ
มอต้นเคยไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่เคยทำแล้วก็ล้อเบี้ยวไปคันหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
งั้นลองอ่ะกูจะให้ทำดีไหมเนี่ย เอาก็ได้เอาเลย
อย่าเสี่ยงเลยพี่ โอ้โห
ไว้ใจเพื่อน
ต้องไปหาของก่อนนะเออ
ของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้นี่รอก็ได้ คุยเล่นรอก็ได้ อ้าว
มันจะมีว่าเนี่ย
อ้าว
ไปแบบไม่ไม่มีเยื่อใย
อยู่ดีก็ไป
เออไหนๆก็ไหนๆละไอ้ออม มึงทำอะไรกับสีผมกูสีตากูด้วย
ฮะ
โอ้
มึงทำอะไร
โอ้ย
ฮึ
เออว่ะ
ก็ก็ ก็ เอ่อไม่มีอะไร
ฮึมึงรู้ไหมคืนนั้นน่ะกูไปกับไอ้แมวน้ำมานะ
เอ่อ
ล่างมึงด้วย
เออ
อ้าวนี่พี่สลับร่างกันเหมือนเดิมแล้วเหรอ
ฮะ
สลับร่างมันกันเหมือนเดิมแล้วเหรอ
มึงสรุปมึงเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรล่ะกู ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละคือตัวกู
โอ้ยเจ็บ
อ๋อแล้วทำไมเออผมก็สังเกตทำไมสีนี้อะ
อ่ะ อ่ะขับรถแม่นขึ้นไหมอ่ะไอตัวไออ้าวกุญแจหายไปไหนวะ
อยู่ที่นี่ไง
อยู่นี่
เอามา
ไม่ไม่มึงตอบกูก่อนวันนั้นมึงเอาตัวกูไปทำอะไรมั่ง
ก็เอาไปโอ้เยอะแยะเลยอะไปเจอหนุ่มๆหลายคนเลยอะโอ้ทั้งจอนทั้งโอ้โห
โอ้
เอะ
เยอะแยะเลย
มาเอาเอาไปทำอะไรอีก
สุดยอด
อืมโอ้เที่ยวกลางคืน
โดนอะไรเปล่า
ก็
โดนอะไรเปล่า
อืมตรงกลางก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โอ้ไอดอล โอ้สบูมบัมสบูมบุมแล้ว
เสียใจด้วยนะ
เอ๊ะถ้าเกิดเอากุญแจมาไป
เฮ้ยไม่หยอกเล่นหมายถึงตรงกลางหมายถึงว่าตรงกลางหน้าผากตรงกลางหน้าผากมึงไปซัดเขาคือกูเนี่ยแหละไปซัดเขาแต่ในร่างมึงไง
อ่าแล้วไงอีก
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเกิด
แค่นั้น
กูต้องเชื่อใครนะ
ขึ้น
อืม
แล้วมึงเอาร่างกูไปทำอะไรบ้างเนี่ยดูสีผมดูสีตา
เอาก็กูเห็นมึงแปะรูปไว้ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงไหนวะตรงใต้ในเก๊ะอะเออกูนึกว่ามึงชอบกูก็เลยจัดให้เลย
ไม่โอ้โหดูที เหมือนกูไหม
โอ้ เอ่อแค่ตาพี่
ช่างมันเถอะเฮ้ยรถกูทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
ถอดล้อไง ก็ก็จะถอดล้อไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ลืมเลยโอ้อะไรของกูในสมองสมองเบลอไปหมดละ
โอ้โห โอ้โหพี่ไม่ค่อยชินกับหัวใหม่พี่เท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
อ่ะเอาเอาดีๆสรุปมีแค่นั้นใช่เปล่า
มันก็ ใช่
โอเคงั้นเอากุญแจรถไปทิ้งดีกว่า
เอ้า
เอาเอากุญแจมาแล้วต้องการอะไรล่ะกูจะบอกให้หมดเลยอ่ะอ่ะกูจะบอกให้หมดเลย
เอ้าผมเห็นนั้นพี่ดีเออ
มีอะไรอีกเปล่าแล้วไก่แมวน้ำอ่ะ
พี่ออมสินไลฟ์สดด้วยอะ
ก็ไม่นะแล้วก็มีเอาร่างมึงไปหาไอทีนิดนึง
ไลฟ์สดอะไร
ฮะ
ขายเสื้อผ้าครับ
อะไรขายเสื้อผ้าอะไรวะ
ครับ ขายเสื้อผ้าให้ผมดูไลฟ์สดครับในเฟซไงผม จะซื้อซื้อเสื้อผ้ามาใส่บ้าง
อ๋อ ไอทีมึงจำได้ไหมเมื่อคืน
เออ
ไม่ใช่เมื่อคืนดิเมื่อคืนตอนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะมึงกับคุณสกายทำอุ้ย
อ๋อ
ทำอะไรไว้ กับออมสินมึงจำได้ไหม
เออ รู้รู้สึกว่าผมหิวข้าวพี่ผมเข้าบ้านตรงนั้นเดี๋ยวผมมาเออเดี๋ยว
<laughs> นั่นสินะออมสินไม่มีอะไรหรอกกูไม่ได้เอา
ผมมา
ไอ้ดีม
ร่างมึงไปทำอะไรหรอกอะไร ก็แค่ไปนั่งนี่เฉยๆใช่ไหมคุณสกายคุณสกายในตัวหัวโจกเลยเป็นคนชวนเลย
งั้นมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่
อ่าอ่า
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อ่าอ่า
เอ้ยออกไปที
เอา
เอาดีๆไปโดนอะไรมาบ้าง
โอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ยไอทีกับคุณสกายแล้วก็ไอแมวน้ำสามคนนี้ไม่เป็นไม่มีอะไรมากหรอก
คนแรกใครคนแรก
คนแรกเหรอ
เออคนแรกคนแรก
อืม คุณสกาย
โอเคงั้นกูหายโกรธก็ได้ไปละ
เออดี <laughs> หยอกเล่นอ่ะใครก็ไม่รู้อ่ะอ๋อจำได้แล้ว
โอ้ยเฮียเฮีย
รปภหน้าโรงเรียนใช่ ไอ้ที่เขาพูดชอบพูดแบบภาษาจีนอ่ะนั่นแหละคนแรกของมึง
อ๋อ ดีนะให้กุญแจปลอมไป
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอามาดีๆ
เอากุญแจปลอมไป
พูดเล่นพูดเล่นคุณสกายคุณสกายคุณสกายถามคุณสกายได้เลือดออกเต็มเลย แล้วคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ยตายแล้วคลิป
พวกมึง
โดนแทงอ่ะพี่
ออกด้วย
นี่เฮียจริงๆเลย
แทงแบบแทงมีดไงแทงแบบฟุชอะไรเงี้ย
อ๋อ มีเรื่อง
อัน
ดีมดีม
กันอีกแล้ว
ฮะ
อีกรอบนี้อีกรอบอีกรอบมาใกล้ๆดิ
อ่ะอีกรอบอีกรอบอ่ะอีกรอบ
ขอสักทีเถอะไม่ไหวแล้ว
เอ้ ยไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนอ่ะเอาดีๆแล้วเอาดีๆขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถอ่ะขึ้นรถแล้วเดี๋ยวซ้อน
ไปขึ้นรถไป
อ่ะเอางี้ทุกคนไหนๆก็ไหนๆออมสินขับรถเป็นแล้วเดี๋ยวเราไปห้างกันดีกว่าไปหาอะไรกินแล้วก็กลับมาเอาไหม
เฮ้ย ได้พี่ได้ได้ได้ไป
ได้
อ่ะ
เลยไป
อ่ะเริ่มจากการที่มึงเสียบกุญแจ อย่าให้ค
โอุเคเสียบ
ณสกายนำหรือยังไงดีเดี๋ยวอย่าให้นี่เสียบกุญแจ
เสียบ อ๋อ
เอางี้เดี๋ยวให้ออมสินนำแล้วกันคุณสกายตามมาแล้วที่ตามมาอ่ะ
โอ้ย
ไปทางไหนอ่ะ
รอดปะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวสอนไม่ต้องห่วงออมสินตรงไป ตรงตรงพ่อมึง
ต้อง
อ่ะ
โอ้โห
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายกูผิดเองกูผิดเองอ่ะ
ตรงไง
ซ้ายอ่าซ้าย
โอ้โหจะรอดปะนั่นน่ะ
โอ้โห เปิดไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวขวาไม่ใช่ไฟเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวก็เลี้ยวขวา นั่นแหละเลี้ยวขวาอีก มึงจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทำไม
อะไรกูยังไม่ได้เปิดเลยไหมครับเปิดไม่ได้
อ๋อเหรอโทษทีอินไปหน่อยตรงอีก
เอาทางไหนอะตรง
ตรงยาวตรงยาวเลยเอาง่ายคือตรงยาวเลย
แหว
ตรงยาวไม่ต้องเลี้ยวเออเลี้ยวโทษโทษจำผิด ถอยถอยถอยยูเทิร์นเออไม่ได้แล้วไปถอยยังไงไม่ได้ชิบหายโดนชนพอดีเฮ้ย
เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนี่นี่ประเทศดีดีเคนี่ประเทศดี
โอ้โหอินดี้ เอาเข้าไป
โอ้โห
จอด
เฮ้ย
นี่ประเทศดีเคไม่เป็นไร
จอดดีๆเข้าไปจอดดีๆ ไป จอดดีๆนะ จอดไม่ดีกูทุบนะ
มัน่
อาสุดยอด
โอ้ย
เรียบร้อยอ่ะเก็บกุญแจไว้กับมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยทีทีเฉียวเล็บรถรถมึง
ไม่โดนพี่มันเป็นสะเก็ดคน
โดนเนี่ยโอ้โหเป็นรอยเลยโอ้โห
คุณสกายผ่านไหมเอ้ยอย่ามาเถียงเลยช่างมันเถอะนะอยู่คุณสกายจัดการให้ไหมว่าไงคุณสกายผ่านไหม
พี่ไปเฉียวเสา โอ้ย
ผ่าน
ผ่านเนาะ
ต้องผ่านไปซ่อมใหม่อีกแล้วนะโอ้โหสีถลอก
แล้วมึงนี่มึงเนี่ย
เฮ้ย
ไปไปไปเข้าห้างดีกว่าไปเอ้า
เฮ้ยผมเจอควยด้วยพี่ดีม
เสียงอะไรคุณคุณ
ครู
ฮะ
อ๋อโทษครับ
เอาสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีสวัสดีครับ
โอ้กูเมินกูลูกกูไปก็แล้ว
<laughs> ก็สวัสดีแล้วไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าห้าง
เอ้า
เอาไงดีเอาเอาไงเฮียอะไรเอออาจารย์มาทำอะไร
อ้าว อ้าวมีมา มาทำไมเออครูครูถามก่อนได้ไหมมาทำไมครูมาซื้อของ
ก็พวกผมสี่คนสามคนสิสอน
อ่า
เอ้ยอาจารย์
ออมสินเพื่อนผมอ้าวเฮียเมินกูซะงั้น
อ่ะเออนั่นแหละครับตอนนั้นแหละเขาสอนผมขับรถแค่นั้นแหละเอออาจารย์มีรถมาขายให้นี่เลยคัน
ฮะ
เดี๋ยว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 
นี้เลยสนใจปะ
โอ้
เดี๋ยว
ไอ้นี่ละคุณแผ่นดินไอ้
เอา
ลูกไม่รักดีอุตส่าห์สอนมาเมื่อกี้พ่อแม่ไม่สั่งสอน
สีถลอกหมดแล้วเนี่ยสีถลอกหมดแล้วน่าจะขับไม่ได้แล้วแหละ
ก็นี่ไงนี่นี่นี่เดี๋ยว ให้คันนี้เป็นการไถ่โทษ
ดู
เดี๋ยวออมไม่ได
ดูดูดูเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่ง
้
ไม่ได้
สอนใช่ไหมพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลย
กูยังรอดเออ
มามาห้างนี่มาซื้ออะไรป่ะเนี่ย
อ๋อ
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ฮะ
ไอ้สองสองไอ้ไอ้เหี้ย
อ่ะคนละซีรีส์หรือเปล่า
อ๋อคนละซีรีส์โทษทีอะไรนะอาจารย์
อ๋อ
เออมาห้างนี่มาซื้ออะไร หรือว่ามาขับรถเล่นเฉย
ผม ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ขับรถเล่นผมเอาอีกแล้วทุกซีรีส์เลยสองคนเนี้ย
ฮะ
ฮะ
มึงจะแดกอยู่แล้วนั่นน่ะ
เอาเป็นว่าพวกผมสี่คนจะไปหาอะไรกินข้างในห้างแล้วก็มาเจออาจารย์
อ๋อ ไม่ไม่ครูมาห้างครูมาซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูกเรียน
ไม่ได้ถาม
เอาแล้ว มากูถามเองก็ได้แล้วเข้าเข้าไปในธนาคารไหม
อุ้ย ใจเย็น
เออเข้าเข้า
เข้าไปทำอะไร
ไปเอาเงินดิมาซื้อ
ครูได้ปล้นเลยปะ
แล้วเข้าไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปหาพนักงานแบงก์
ก็
เย้
ก็
เขาไปใน
กว่าจะรู้กว่าจะมีคนรู้
ห้าง
กูไปดีกว่าไอ้เฮ้ย
อาอาจารย์เอางี้เอาไปว่า
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันแล้วกันพวกผมขอไปกินอะไรพักผ่อนให้ผมตามสบายเยอะให้ปล่อยปล่อยพวกกูไปเถอะนะกูซ้อมแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว
เจอกันเจอกัน
อาจารย์อาจารย์
โอ้ครูครูไม่ได้จองเวรจองกรรมเธอขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเธอไม่มาซ้อมเออเดี๋ยวแป๊บนึงครูเพิ่งนึกอะไรออกได้เธออะยังไม่ได้เธอไม่ได้มาซ้อมครูวันนี้นะ
ไปด้วยเปล่าดีมเลี้ยง อะไรอ่ะ
อืมนะ
ไปไหน
อ้าวแล้วอาจารย์ลิอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ลิฟไอออมมันบอกว่าอาจารย์ลิฟบอกรู้แล้ว
อ้าว ไม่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 รู้เรื่องไม่รู้เอาเอาเอาไปแล้วเอา
พี่ดีมรถพี่พี่ดีมพี่ดีม
เอาขับรถเป็นเลยเหรอเอา
แล้วเอาไง
ไปแล้วพี่ดีม
บ๊ายบาย
เอา ขับรถเป็นเป็นเอา
แล้วเอาไง แล้วเอาไง
รถดีมนะ
แล้วกูไปไง
ถ้าเกิดมันพังขึ้นมาทำไงอะ
เอา
นั่นสิ
แล้วไหนบอกขับรถไม่เป็นไปนู่นละฉิวเลย
เอาไงดี
ช่างมันแล้วกันไปหาอะไรกินดีกว่า
รถคุณสกายสวนไม่ได้นะ
ไปตามมันสิไปลูกคุณสกายยืมรถนะขอบใจมาก
เออชิบหายแล้ว
อาจารย์รีบเจอกันพรุ่งนี้
อ่ะสู้ๆนะ
ครับผม
เจอกันครับ
พี่ดีมขับดิพี่
<coughs> มากับกูดิโอ้ยโอ้ยเชี่ยตอนบ่ายโดนกะ <coughs> ไปไปเร็ว
เดี๋ยว
ตามมาตามมา
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วยสิบปีและฉันไม่สนว่าห่างกี่ปีด้วยเวลาหยิบเหล้าเข้าหาสัตว์ร้ายในตัวอยากเผาผ่านแค่สบตาแต่เธอให้มองขางั้นเสร็จนี่ฉันจ่ายให้เธอไม่ต้องหารคืนนั้นแดกเหล้ากับเพื่อน